Krumaiiam ดอท คอม เพราะเราคือครูรุ่นใหม่ สวัสดีค่ะ Krumaiiam ดอท คอม วันนี้สำหรับ อี พี หนึ่งของเราเรามีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับจิตวิทยาสำหรับครูมาฝาก ครูถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งนะคะที่มีความสำคัญต่อคุณภาพของทรัพยากรมนุษย์ ระบบการศึกษาตลอดจนการพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าต่อไปในอนาคต หน้าที่หลักของครูคือการจัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นตามศักยภาพทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา และก็จริยธรรม ให้เป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่า สามารถพึ่งพาตนเองได้ สร้างสรรค์ชุมชน สังคมและก็ประเทศชาติ มีความรู้และก็มีคุณธรรมในการดำเนินชีวิต การที่จะดำเนินการให้บรรลุเป้าหมายดังกล่าว ครูจะต้องให้ความสำคัญกับองค์ประกอบทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นผู้เรียน ผู้สอน วิธีสอน สื่อการจัดการเรียนการสอนเป็นต้น โดยเฉพาะตัวผู้เรียนซึ่งล้วนแต่มีความแตกต่างกัน ดังนั้นการที่ครูมีความรู้ความเข้าใจในจิตวิทยาที่เกี่ยวข้อง เช่น ความรู้ด้านจิตวิทยาการศึกษา จิตวิทยาพัฒนาการ จิตวิทยาการเรียนรู้ หลักและเทคนิคทางจิตวิทยาที่นำมาใช้ในการเรียนการสอน การดูแลช่วยเหลือ การพัฒนาบุคลิกภาพผู้เรียน การสร้างความสัมพันธ์และบรรยากาศในการเรียนรู้เป็นต้น แล้วนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนเพื่อให้สู่เป้าหมายดังกล่าวเนี่ยประสบความสำเร็จ จึงถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่ง รวมทั้งจะต้องส่งผลดีต่อการเรียนการสอน ให้มีคุณภาพ และถือว่าเป็นภาระหน้าที่อันยิ่งใหญ่และสำคัญของคุณครู ความเป็นมาของจิตวิทยา จิตวิทยาเป็นวิชาที่มีการศึกษามาตั้งแต่ยุคกรีกโบราณ เมื่อ สองพัน กว่าปีล่วงมาแล้ว โดยในขณะนั้นมีนักปรัชญาเมธีคนสำคัญไม่ว่าจะเป็นเพลโต และก็อริสโตเติล ได้พยายามทำความเข้าใจและอธิบายเกี่ยวกับธรรมชาติ การแสดงออกของมนุษย์ โดยมีงานเขียนที่เกี่ยวกับความสุขความเพลิดเพลินความเจ็บปวดความรู้สึก หรือสัมผัสทั้งห้า รวมไปถึงการจินตนาการความปรารถนาและก็ลักษณะอื่นๆของจิตใจ โดยส่วนใหญ่นักปรัชญาในขณะนั้นมีความเชื่อตรงกันที่ว่า มนุษย์มีส่วนประกอบสำคัญสองส่วนด้วยกัน นั่นก็คือร่างกายกับวิญญาณ โดยวิญญาณจะมีอิทธิพลเหนือร่างกายที่จะคอยควบคุมให้ร่างกายกระทำสิ่งต่างๆ ดังนั้นการจะเข้าใจมนุษย์ได้จึงต้องอธิบายวิญญาณให้ชัดเจนเสียก่อน อย่างไรก็ตามการอธิบายเกี่ยวกับวิญญาณในขณะนั้นจะออกมาในลักษณะแนวปรัชญามากกว่าจะพิสูจน์ทดลองในแง่ของวิทยาศาสตร์ ทั้งนี้เนื่องจากนักปรัชญาในยุคกรีกมักนิยมหาคำตอบเกี่ยวกับวิญญาณโดยใช้ความคิดอย่างมีเหตุผลของตนมาผสมผสานกับความเชื่อทางศาสนาในขณะนั้น การใช้วิธีเช่นนี้ทำให้คำตอบออกมาหลากหลายไม่แน่นอนไม่ชัดเจน นักจิตวิทยายุคหลังๆจึงขนานนามการใช้วิธีการนี้ว่า armchair เพราะว่าเป็นวิธีการหาคำตอบที่นั่งอยู่กับเก้าอี้นั่งอยู่กับที่ไม่มีการค้นคว้าทดลองหรือพิสูจน์ในเชิงวิทยาศาสตร์ให้เห็นข้อเท็จจริง ต่อมาเมื่อโลกเข้าสู่ยุคแห่งความเจริญทางวิทยาศาสตร์ จึงมีผู้พยายามจะนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาเพื่อใช้อธิบายเกี่ยวกับวิญญาณ แต่ก็ยังไม่ได้รับความรู้เพิ่มเติมแต่อย่างใด ทำให้นักจิตวิทยารุ่นหลังๆหันมาสนใจเกี่ยวกับจิต ไม่ว่าจะเป็นเรเน่ เดคาร์ต นักปรัชญาชาวฝรั่งเศสได้เสนอทฤษฎีที่เชื่อว่าร่างกายและจิตใจเป็นคนละส่วนและแยกออกจากกันโดยสิ้นเชิง ซึ่งรู้จักกันดีในนามของทวินิยม โดยทั้งสองส่วนจะมีปฏิสัมพันธ์ กันเพียงแต่ผ่านโครงสร้างเล็กๆในสมอง ต่อมาภายหลังการศึกษาของเดคาร์ตทำให้เกิดวิชาที่เรียกว่าสรีระจิตวิทยา ซึ่งเป็นวิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับพฤติกรรมการแสดงออกมาที่มีส่วนสัมพันธ์เกี่ยวข้องระหว่างพฤติกรรมกับระบบประสาทและสมอง ในขณะที่โทมัสฮอบ นักปรัชญาชาวอังกฤษคนอื่นๆที่อยู่ในทีมเนี่ยไม่เห็นด้วย เพราะมีความเชื่อว่ากายและจิตใจเป็นสิ่งเดียวกัน ทั้งนี้เพราะประสบการณ์ของมนุษย์ทั้งหมด ซึ่งได้รวบรวม ไปถึงความคิด ความรู้สึก อย่างรู้ตัว จัดได้ว่าเป็นกระบวนการทางกายที่ถูกควบคุมโดยสมองทั้งนั้น นอกจากนี้ยังมีทฤษฎีที่เชื่อว่าจิตเป็นส่วนสำคัญในการควบคุมพฤติกรรมมนุษย์ เรียกว่า Animism จอห์น ล็อก ก็คือนักปรัชญาชาวอังกฤษที่ได้พยายามศึกษาและค้นคว้าเกี่ยวกับจิตของบุคคล โดยอธิบายว่าจิตคือความรู้ตัว จิตของมนุษย์แรกเริ่มบริสุทธิ์เหมือนผ้าขาว สิ่งแวดล้อมจะเป็นตัวการที่ทำให้จิตของบุคคลนั้นเปลี่ยนไป เหมือนกับการแต้มสีลงบนผ้าขาว คำอธิบายนี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าจอห์นล็อกเนี่ยจะให้ความสำคัญกับประสบการณ์ของบุคคลที่ได้รับจากสิ่งแวดล้อมในภายหลังว่ามีบทบาทต่อพฤติกรรมของมนุษย์ ถึงอย่างไรก็ตามคำอธิบายเกี่ยวกับจิตถึงแม้จะได้รับความเชื่อถืออยู่บ้าง แต่ก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ให้เห็นจริงได้ตามหลักและวิธีการทางวิทยาศาสตร์เช่นกัน จนกระทั่งปลายศตวรรษที่ สิบเก้า เป็นต้นมา วงการวิทยาศาสตร์เจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ทำให้เกิดการคัดค้านและวิพากษ์วิจารณ์การศึกษาในสิ่งที่ไม่สามารถทดลอง ค้นคว้า และพิสูจน์ได้ จึงมีผลทำให้นักจิตวิทยาในยุคใหม่เปลี่ยนแนวทางการศึกษาจากจิตใจมาศึกษาพฤติกรรมแทน ซึ่งสามารถจะพิสูจน์ให้เห็นจริงได้ นอกจากนี้ยังนำเอาวิธีการต่างๆที่ได้รับ และเป็นที่ยอมรับในวงการวิทยาศาสตร์มาใช้ในการอธิบายเกี่ยวกับพฤติกรรม บุคคลสำคัญที่มีบทบาทอย่างมากต่อการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ก็คือวิลเฮม แม็กวุน หรือวุนที่ใครๆรู้จัก นักจิตวิทยาชาวเยอรมันผู้ก่อตั้งกลุ่มจิตวิทยาในแนวทฤษฎีโครงสร้างของจิต โดยในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ได้สร้างห้องทดลองทางจิตวิทยาขึ้น เป็นแห่งแรกที่เมืองไลซิก ประเทศเยอรมนี ทำให้จิตวิทยามีการทดลองตามวิธีทางวิทยาศาสตร์เป็นครั้งแรกในโลก เพียงแต่วุ้นเนี่ยมุ่งศึกษาพฤติกรรมภายใน รวมทั้งวิธีการที่นำมาใช้ในการศึกษายังมีข้อบกพร่อง จึงได้รับการวิจารณ์และก็คัดค้านอยู่บางประการ จิตวิทยาได้รับการยอมรับอย่างแท้จริงเนี่ยเมื่อจอห์นบีวัตสัน ก็คือในคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ย เขาเป็นนักจิตวิทยาชาวอเมริกัน เป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มพฤติกรรมนิยม ซึ่งไม่เห็นด้วยกับการศึกษาพฤติกรรมภายในรวมทั้งวิธีการของวุ้นโดยใช้วิธีการที่วุ้นทำอยู่แล้วก็ศึกษาอยู่ โดยวัตสันเนี่ยจะมุ่งศึกษาเฉพาะพฤติกรรมที่สามารถสังเกตเห็นได้ หรือพฤติกรรมภายนอก ซึ่งสามารถศึกษาค้นคว้าและก็ทดลองให้เห็นจริงได้เท่านั้น ผลงานการศึกษาของวัตสันนี้เองทำให้จิตวิทยาได้รับการยอมรับในวงการวิทยาศาสตร์ตั้งแต่นั้นมา ว่าเป็นวิทยาศาสตร์ทางพฤติกรรม หรือพฤติกรรมศาสตร์ จนมาถึงปัจจุบันนั่นเอง จากประวัติความเป็นมาโดยสังเขปของจิตวิทยาก็จะสามารถสรุปได้ว่าจิตวิทยาได้มีระยะของพัฒนาการมาตามลำดับ ซึ่งจะสามารถสรุปให้เห็นวิวัฒนาการ แล้วก็แบ่งออกได้เป็นสี่ระยะ ก็คือระยะที่หนึ่ง เป็นการศึกษาในเรื่องของวิญญาณ หรืออำนาจลี้ลับ โดยเชื่อว่าวิญญาณหรืออำนาจลี้ลับเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลังการทำการกระทำพฤติกรรมของบุคคล ระยะที่สองเป็นการศึกษาในเรื่องของจิต โดยศึกษาเรื่องของจิตแทนวิญญาณ อย่างไรก็ตามก็มีปัญหาว่าจิตมีรูปร่างเป็นยังไง เป็นอย่างไร และก็อยู่ที่ไหน นั่นคือระยะที่สอง ระยะที่สามเป็นการเริ่มศึกษาจิตวิทยาในรูปแบบของวิทยาศาสตร์ แต่ว่าก็ยังไม่เป็นวิทยาศาสตร์ที่สมบูรณ์มากนัก ซึ่งเป็นช่วงระยะราวๆศตวรรษที่สิบเก้าที่วิทยาศาสตร์เข้ามามีอิทธิพลต่อจิตวิทยา ระยะที่สี่ ระยะสุดท้ายเนี่ยเป็นการศึกษาจิตวิทยาในรูปแบบของจิตวิทยาอย่างแท้จริง เพราะว่าเน้นศึกษาพฤติกรรม ซึ่งเป็นสิ่งที่สังเกตเห็นได้ สามารถทดลองได้ พิสูจน์ได้ และสามารถตรวจสอบซ้ำได้ และนี่คือประวัติคร่าวๆ แล้วก็ความเป็นมาของจิตวิทยา เดี๋ยวเราไปเจอกันใน อี พี ต่อๆไป ขอบคุณที่ติดตาม Krumaiiam ดอท คอม เพราะเรา คือครูรุ่นใหม่